ไอคนมีสองรัก
จะปืนยังไง
รัก
บอลไอเอฟ
มันรับไม่ไหว
ไอคนโลกสองใบสองโลก
หัวระเบิด
อุ้ย
ผมฟังโลสองใบพี่
แอดมิน
เบาหวานความดัน
แล้ว
ทำไมผมได้ยินเสียงคนริมชายหาดฝั่งเราอะพี่นิว
เออผมได้ยินเหมือนกัน
จุดส้มไงนอนอยู่ริมเลยผมยิงไม่ได้ยังยังนอนอยู่ริมตรงหินอะติดน้ำเลยอะ
ผมมองไม่เห็น
เทียบเทียบมันมีสองสามมา
ตาย
เฮียเลย
ไอ้ทานซิสอะไรวะทานซิสอ่ะเออถูกละ
พันกว่าเมตรขอน
ใช่ครับเล็งไม่เห็นเลยพี่ยังไม่ถึง
ตรงที่เป็นเหมือนเนินหินหน้าบ้านอะ
พี่นิว
กำแพง
เก้าร้อย
กำแพงเขียวอ่ะพี่นิว
ก็พันกว่าดีอะขอน
จุดส้มตาย
ร้อย
จุดส้มตายแล้วใช่ไหม
จะยิงยังไง
ไอ้ทานซิสอะที่มันสู้กับแอดมินเมื่อกี้
อ๋อก็คือจุดส้มใช่ไหม
ใช่
บนเกาะ
นอกกำแพง
เอาเรือมารับพวกกูได้ไหม
เออ
เล็กขับเรือเล็ก
เล็กขับเรือดิ
ไม่เห็นเรือพี่
เนี่ยเรืออยู่ริมน้ำซ้ายมือ
ตรงน้ำตรงน้ำใครอะตรงตรงน้ำจุดส้มจุดส้ม
ไม่เห็นมึงไงเล็ก
ผม
ไม่จุดส้มทั้ง
มึงต้องกลับมาทาง
โดดอยู่ใช่ไหม
เดิมมึงต้องกลับมาทางเดิมเล็กมึงต้องกลับ
ยัดยัดเอาของเก็บถอดเสื้อผ้าพี่ไป
เอาเยอะแล้วเหรอ
ซ่อมซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อน
ตาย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 
ผมไม่เห็นรถผมไม่เห็นรถ
อ้าวแล้ว
ควันขึ้นก็ระเบิดแล้วเวฟ
เห็นควันขึ้นเห็นควันขึ้นเห็นก็ควันแต่ไม่เห็นตัวควันเข้าไปฮะเข้าไปผมวิจิตโดนยิง
มีปืนมีปืนอะไรอยู่ในรถ
ที่ผมมาสามก็บอกตัวก็หนัก
แม่ง
พี่โก้ผมอยู่ติดขอบเลย
หาย
เออ
ยามาเติมหน่อยได้ไหม
พี่แม่งว่ายน้ำว่ายน้ำช้าจังวะ
ตายแฟนต้อมแอดมินบนอะไรเนี่ย
กิจกรรม
กิจกรรมหมดแล้ว
ได้นะ
แต่เข้าบ้านมาเอาของได้นะ
แต่ตายเหลืออะไรบ้างดีกว่า
ไอแอดมินแม่งเบิกแบบปืนดอทเทพมาใช้ยิงอย่างเดียวเลยแล้วตายแล้วก็ทิ้งตายแล้วก็ทิ้งอย่างนั้นเลย เอ เค เอ เค แม็กมอแล้วก็ศูนย์เต็ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มแม็กร้อยร้อยร้อยหมดครับ
บอลบาเลตใครในรถมา
ปืนปืนไม่เอาเอาแต่แม็ก
อยู่ล่างสุดปะ
เจาะกล่องเลยพี่เอฟ
ใช่ มีลูกปะ
ล่างสุดของผม
เห็นแล้ว
มีอยู่
ไม่
ลองลองเช็คดูดิ
เขาไม่ทันด้วย
เฮียนี่ไม่ใช่ของกู
เอฟงั้นพี่อ่ะพี่ต้องเฝ้ารถเลยนะเฝ้าแบบเฝ้าเลยนะเดี๋ยวผมจะว่ายน้ำไปเอาของ
ขอเช็คหน่อย
มันมันมันจะรอเราเผลออย่างเดียวเว้ยพวกเนี้ยมันจะรอเราเผลอ
เอ้ากัปตัน
อะไร
กัปตัน
ไหนอ่ะ
ตันเจเจ
เม็ดเดียวบอล
ทำไมกัปตันมาอยู่เนี่ย
ขอเลยแล้วกันนะ
อ้าว
มาได้ไง
เจมาได้ไงวะ
มาตั้งนาน
ว้ามาดิเราอะ
มาตั้งนานแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
เอฟอยู่ในนี้นะเดี๋ยวไปอยู่อีกหลังนึง
ไม่ใช่ไอ้เติ้ลมึงยิงกับตันเจเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
พี่
พี่พี่ยิงแอดมินในบ้าน
ยิงผมในบ้านอ่ะ
พี่โดดอยู่พี่โดดอยู่นั่นเหรอเสื้อขาวอ่ะโดดอยู่ใช่ไหม
ยิงแอดมินอยู่
ที่กระสอบทรายอ่ะ
มันมีมันมีบ้านมันมีบ้านอื่นไหมที่แบบว่าล็อกไอ้นั่นอ่ะเฮ้ยหาหาล็อกหาล็อกได้ไหมหาล็อกหาล็อกสักล็อก
ตอบแบบมั่นใจเลยอ่ะ
พี่ยิงแอดมินในบ้าน
ว่ายน้ำไปอย่างนานอ่ะ
เออเดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวขับเรือไปรับนึงเดี๋ยวกูจะออกไปได้ไหมเนี่ย
รับกูด้วยทีเดียวเลย
มันมันในนี่อยู่นะ
ต้องมีคนมาโคบก่อนอ่ะถึงจะเอาเรือออกได้อ่ะ
คือรอบเนี้ยกูจะบอกให้บ้านมันอะล็อกล็อกสามประตูแต่ละประตูมันอะสามล็อกเว้ยคือถ้า
ผมผมผมขับมาทางหมู่บ้านนะเรือ
หมู่บ้านอ้อไปหมู่บ้านนู้นเหรอ
เออมาหมู่บ้านนะ
เฮ้ยไม่ได้อยู่นั้น
เฮ้ย
ตาย
อะไรครบหน่อย
ยิงแล้วยิงแล้วล่วงแล้วแอดมิน
เฮ้ยพี่ เฮ้ย
อะไรหน่วยซิลไงไม่เคยเห็นเหรอหน่วยซิล
ซิล ยิงได้ไหมวะยิงหน่วยซิลได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าพี่
ตรงนี้กี่กี่กี่เมตรอะพี่
อุดหนุนหน่อย
ประมาณเก้าร้อย
เก้าร้อย
แปดเก้าร้อย
ผมที่ผมเล่นกับพี่นิวนะเก้าร้อย
ไอ้ยิงระยะแปดร้อยเก้าร้อยดีกว่าไปยิงระยะพันเลยยิงไม่โดนหรอก
สนุกกว่าเยอะ
ยิงแปดร้อยไม่แม่นนะยิงไม่โดนว่ะ
ก็พันกว่าผมยิงตายไปตัว
เหรอ
ไอ้อะไรแอดมินนั่นแหละเฮ้ยไม่ใช่
ในบ้านอะแอดมินอยู่ครบเลยแอด
ครบครบเลยนะครบเลยนะครบเลยนะ
แอดมินพีแอดมินอะไรบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยโดนยิงแล้ว
เฮ้ยยิงไม่ตายโหเลือดสาด
อ๋อพี่อาร์ตยิงด้วยว่ะไม่ได้ผมยิงผม
ผมยิงกำแพงไอ้มันมีตัวหนึ่งอยู่บนกำแพงอ่ะเกาะใหญ่เลย
ผมก็เรือจอดไปแล้ว
เกาะใหญ่
อย่าให้มันยิงผมก็พอพี่อาร์ตผมก็เป็นหน่วยซิลอยู่
ต้องผมสร้างเตียงก่อน
กี้เลือดสาดเลยไม่ตาย
ของมาฝากด้วยแล้วกัน
พี่หนุ่ยทำเตียงด้วยพี่หนุ่ย
หมอบอย่างไวมีลูก Barrett ให้ปล้นสักสองลูกไหม
เอาพี่
ไอ้ไอ้เสื้ออยู่บ้านเนี่ยพวกเขาใช่
ในบ้านนะพวกเขา
นี่ตอนนี้ไปโดเข้ามาเนี่ย
หมดเลยเนาะ
เออไม่เป็นไร
เฮ้ยยิงใครอ่ะเขายิงใครอ่ะ
เออเขายิงใครอ่ะ
ไม่เห็นตัวนะ
เขายิงกันเองเขายิงตายด้วย
อ๋อ
เขายิงกันเอง
ไอ้ไอตัวที่ผมยิงแล้วเปล่าแล้วมันไม่ตายอ่ะมีตัวหนึ่งอ่ะ
ดูคิวฟี
อย่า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 
ผมเปลี่ยนตำแหน่ง
ระวังระเบิดนะเว้ย
ดูตรงนั้นไหม
โอเคพี่
เดินอ่ะระเบิดนะไม่ใช่ไม่มี
แอมเราวัดบอม
นั่นแหละล่องนั้นแหละล่องเลยกระโดดเข้าไปดิ
เอาเอา
กระโดดไป
นั่นแหละล่องนั้นแหละไปเลย
กระโดดไปอารมณ์ไป
ไปดิ
ชุดส้มในเต็นท์ใครครับ
ถอยถอยออกไป
ชุดส้มในเต็นท์ใครชุดชุดส้ม
โกง
ชุดส้มในเต็นท์ใคร
ผมยิงอะนะ
ยิงดิไม่พูดอ่ะ
ออกไงวะออกไง
เขาอยู่ตรงรูเขาอยู่ตรงรูแล้วแหละ
เออดักรูไอ้เหี้ย
ในเต็นท์มีเหรอ
เออในเต็นท์มีชุดส้มทำไมยิงไม่โดนวะ
ข้างในใช่ไหม
เออเลนกลางตัวยิงไม่โดนเฮ้ยกินที่สุดขาวใคร
ลูกหมดแล้วมั้ง
พี่เติ้ลนะ
กูกู
เออวิ่งวิ่งเออวิ่งวิ่งมาชุดส้มเอออยู่ในเต็นท์แหละข้างหน้าข้างหน้าบอลอ่ะ
เข้าทำเหี้ยในเต็นท์วะ
ไอทีทีไอทีที
ปลาอะไรวะ
ซีทีเหรอ
ไอ้นี่ไอ้
กิลลี่โดดตรงกำแพงนั่นใครวะ
เหรอ
เอ๋
ไอ้สักทีเถอะ นี่ลูก taser โค้งอย่างสวย
ไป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 รอไปรอดักหน้าประตูเผื่อเขาเปิดประตูมาแล้วก็ดึงล็อก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอลบอลเสียง
พี่โก้พี่โก้เข้าไป
โอ้ยโดนยิงว่ะ โดนยิงหลังว่ะ
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
เอาพี่เจตายอ่ะ
พี่เจเออไอซีทีอีกแล้วไอ้เจ็ดแม่รู้ดีจังมึงไอ้สัส
บอกแล้วยี่มันสุดลู่พี่
แล้วกูยังไม่ได้ยิงใครเปิดตัวด้วยสัตว์เสือกเห็น
เหลือกี่เม็ดวะเนี่ยกระสุนกระสุนแบ่งอะไรพี่อาร์ ยาน
ฮะ
เอากระสุนอะไร
มีมีผมมีปืนยี่ห้อเดียวอ่ะตอนเนี้ย
หลอกบ้าน
พี่ไปไปดูดาวน้องในรถพี่เปล่าเอามาเล่นก่อน
อะไร
พี่เราก็น้องกูจะยิงโดนไหมเนี่ยระยะเกือบพัน
ตอนนั้นเอา
มันยิงโดนพี่โดนแต่มันไม่ตาย
ไอคอนนี้มันอยู่ขวามือพี่อ่ะอยู่เกาะตรงข้ามอ่ะ
เดี๋ยวผมหาไอ้คอนเน่ก่อนผมวิ่งหา
อยู่ตรงตู้อ่ะอยู่ตรงตู้ที่แอดมินตั้งอ่ะ
นี่มันสูงลูกนะ
แล้วผมไม่เห็นตู้ ไหนไม่มีใครยิงนะ
มันยิงมามันยิงมันยิงมามันยิงมา
แต่ว่ามันมันจอดมันจอดรถแถวคุกอะเด็ก
เฮ้ยแอดมินพิมพ์อะไรวะ เร็วๆง่วงแล้วโถ
ทุบได้เปล่า
มึงวาร์ปกูกลับบ้านไปเอาซีโฟมึงวาร์ปกลับมาดิมึงแตกแน่ไอ้สัตว์
ไอ้ยาย่า เตรียมทำพิซซ่าพี่เติ้ลกิน ถาดใหญ่ซะด้วยสิ เขียวๆเลยแต่รถแมรี่เยอะไปหน่อย
ทำไมคนเดินกันเยอะแยะไม่มีใครโดนเหี้ยเลยวะ ขอมึงอย่ายุ่งกับปืนกูนะกูมีกระบอกเดียว
เอฟ
ไอ้อ้ำอ้ำอ้ำ
เอฟเราเปลี่ยนใจยิงยิงตี
เฮ้ยเจอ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 
เจอใคร
ปาโลมาว่ายน้ำอยู่
กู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 
ไอ้เหี้ย ไม่ยิงแอดมินแล้วสัตว์ยิงยิงปากปาโลมากัน
กูว่ากูว่าผมว่านะ เห็นปืนที่ตกตามตามตามทั่วเกาะปะเอามายิงอ่ะต่อ
จานอาร์ตลงไปข้างล่างแล้วเหรอ
ลงมาแล้วครับลงมาแล้ว
แอดกระสุนหมดแอด
หาตัวฆ่าพี่เจ
ผมจะปาระเบิดเนี่ยเนี่ย
นี่มัน ตรงกูเห็น
ผมจะปาระเบิดพี่
เออไหวป่ะเอฟ
อ้าว
เฮ้ยสวย
ไม่รู้อ่ะพี่เดี๋ยวผมไม่ผมอยู่ไกลรถ
เฮ้ยไอ้ขอนเข้าได้นี่
ตัวนึง
เกือบตาย
ตายป่ะ
ไม่ตาย
โดน
เฮ้ยเขาต้องเปลี่ยนแม็กบ้างแหละไอ้สัตว์
เขาอยู่ตรงเนี้ยบอล
หรือว่าแม็กแม็กมอวะ
ทิศเอสทิศเอส
อุ้ยอุ้ย
ไม่เห็นตัวว่ะเฮ้ย
หลบหลบ
ไม่เห็นเหมือนกัน
หลบใครเนี่ยใครเนี่ยพี่ขอนหลบ
บอล
ขอนหลบ
เอ้ยเอ้ยจะเข้าแล้วบอกนะจะยิงกดให้
หลบดิ
ฮัลโหลจะเข้าแล้วบอกจะยิงกดให้ จะเข้ายัง
เขาก็ยิงมาจากมุมไปนั่นน่ะ
เออกูรู้เดี๋ยวก็ถึงบอกไงว่าจะเข้าแล้วบอกเดี๋ยวกูยิงกดให้
ใครมีเก้าใครมีเก้ามอง
เหี้ยมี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 ระเบิดลูกมาเริ่มเลย
เอฟเอฟเอฟใจใจตำแหน่งให้ทีมแล้วนะเอฟ
ได้พี่
เจออะไรจะใจตำแหน่ง
ดูอยู่ดูอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เติ้ลพี่เติ้ลอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขาเขาอยู่หลังกำแพงเว้ย
ในบ้าน
เห็นเขาไลน์ไฟ
คือกูยิงได้เออแต่กูยิงยิงทะลุลายไฟไม่ได้ไงกูยิงกดให้ได้ไงเขาไม่รู้นี่ว่ากูไม่เห็นเขาอ่ะ
ไป
ข้างล่างนั้นมันอะไรกันวะนั่นน่ะ
คือบันเทิงจัง
แล้วไซพี่โกงแล้วไซพี่
เฮ้ยจะเข้าก็ไปบอกกู
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเร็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 ว
แป๊บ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 เอาเข้านะยิงนะยิงนะ
ตายดิครับ
เฮ้ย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 
กูยิง
เฮ้ยลบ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 
ช่วยมาช่วยคำต่อแล้วมาช่วยคำต่อแล้ว
เข้าไปเข้าไป
ไปไม่ได้
เข้าไปอีก
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
ยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะผมหัวเขียว
เห็นแล้ว
ปืนพี่ไปหนึ่งศพพี่
พี่ลองพี่จะตายนะ
อะไรนะ
ปืนพี่ไปหนึ่งศพ
ไอ้เหี้ยตะปูเต็ม
ตายแล้วเหรอ
เอาไปหนึ่งศพเอาไปหนึ่งศพ
อ๋อ
เฮ้ยใครอยู่บนหลังคา
แล้วมันก็สอบซ้ายทางขวาใครวะ
สอบซ้าย
ผมก็สอบซ้าย
พี่เติ้ลพี่เติ้ล
ผม
กระสอบทรายกระสอบทรายพวกเรากระสอบทรายพวกเรา
กระสอบทรายที่
พี่เติ้ลพี่เติ้ลอยากเห็นวิถีนินจาไหมพี่
ไม่ใช่ทางขวานะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เออทางขวาพี่ทางขวาบ้าน
มันได้ปะวะ
ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยข้างนอกบ้าน
เก็บปืนเรียบพี่เรียบปืนเรียบปืน
เฮ้ยไม่ใช่จังหวะเสียงเสียงเสียงนี่
ในบ้านในบ้านไม่มีการขยับผมดูอยู่ผมดูอยู่
ใจเย็นนะผมผมผมอยู่บนบนกระสอบทรายนะเนี่ย
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยเข้าได้เข้าได้
ไอ้บอล
ไอ้บอลเข้ามาเร็วไอ้บอลเข้ามาเร็ว
บอลตายอีกแล้วเหรอ
ตายมันตาย
อ๋อ
บอลมือเสียเลือดเท่าไหร่เสียเลือดเท่าไหร่
อุ้ยเหี้ยไว้บอม
ผมไม่ห่วงบอลแล้วนะผมห่วงปืนผม
มึงโดดไปยังไงวะกูไม่ได้ดูมึงด้วยเอากูไปแล้วเอาเอากูค่ะ
อุ้ยดูระเบิด
ลาก่อย
เฮ้ยใครวิ่งใครกินลิสูตรขาว
กินได้ขาววิ่งขอบน้ำอ่ะ
กินขาวว่าขอบน้ำ
มัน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 
มันมันมันไม่มีใครอยู่นอกบ้าน
มันมีตัวม้าเอคอนเน่มั่งพังเตียงผมไปแล้วพี่
อ้าวเตียงมึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในเต็นท์
เฮ้ย
เตียงไม่เสร็จนี่
มันเก็บของริมน้ำมันทำอะไรอยู่ริมน้ำอ่ะทำไมตรงนั้นมันมีมีมีของอ่ะ
เฮ้ยยิงยิง
มันเก็บปืนอ่ะมันไม่ได้สนใจแอดมินเลยเนี่ยมันวิ่งวิ่งวิ่งมาหาผมแล้วเห็นปะ
กิริสูตรขาวใช่ไหม
เออ
ใช่
เนี่ยมันวิ่งมาหาผมอ่ะ
อย่ายิงโลมานะ
มันเฮ้ยมันเข้าบ้านไปแล้ว
มันเข้าบ้านแอดมินแล้วเฮ้ยพวกคุณอาร์ตระวังนะบอกให้
มันกำลังกลับเข้าบ้านไปนะ
มันเก็บขี้ลือสูตรขาวของผมไปหมดเลยปืนเลยชุดผม
นั่นแหละของพี่เจที่มันเอาไปอ่ะ
เออนั่นแหละระวังระวัง
มันมองไปทางทางพวกคุณอาร์ตอยู่อ่ะ
เล่บอลโดดไป
มันไม่ได้สนใจเลยนะเว้ย
ตะโกนนะ
กูโดนอะไรวะ
กิลลี่
กูโดนอะไรเมื่อกี้
มันอยู่ทางเข้าหน้าบ้านซ้ายมือพี่
ปืนน่ะดิ
เหี้ยปืนก็ไม่มีไอ้เหี้ยคอนเน่ก็รู้สึกรู้มากไอ้เหี้ยไม่ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้คอนเน่รู้มากถ่ายเลยพี่เติ้ล
รู้ก็เมื่อกี้อ่ะมันมันเนี่ยทำให้มันมองไปทางคุณอาร์ตอ่ะ
เฮ้ยอย่ายิงโลอย่ายิงโลมานะ
มันมันยิงเราอ่ะใช่พี่
แล้วมันก็วิ่งมาหากูอ่ะ
แล้วตอนนี้มีใครอยู่ไหม
ไม่มีไม่มีปืนกูอยู่แต่ไม่มีปืน
เหลือคอนเน่แค่ตัวเดียวเองอ่ะ
ใช่แต่มันเก็บของได้มันดิด
ขึ้นอยู่ว่ามันเข้าทางไหน
เสื้อขาวใครวะเสื้อขาวใคร
เฮ้ยแล้วแล้วมันเข้าไปนะคือมันมันไม่เคลียร์กับแอดมินเลยนะเว้ย
ผมผมไม่ได้อยู่ผมว่ายน้ำอยู่
เนี่ยมันเข้าไปอ่ะมันไม่เคลียร์กับแอดมินเลยเว้ยมันเดินเข้าแบบชิวๆเลย
ไม่ใช่ทีมเรานะไม่ใช่ทีมเรานะเสื้อขาว
เสื้อขาวไหนพี่
อยู่ข้าง
พี่โก้อยู่นอกบ้านนะ
อยู่นอกบ้าน
พี่พี่ผมผมอยู่นอกบ้านแต่มันอยู่ในบ้านแล้ว
มันมีกิลลี่อีกตัวนะ
นั่นแหละ
ผมหากิลลี่อยู่เมื่อกี้เนี่ยมันมันหลบมันหลบมุมกล้องผมไปเลย
ใช่
เหมือนว่า
มันหันไปมองทางคุณอาร์ตด้วยเว้ยมันหันไปมองทางฝั่งฝั่งเราเว้ยฝั่งเราโคบอ่ะ
มันไปหยุดตรงที่ว่าเออตรงที่ผมยิงไม่ได้อะแล้วมันมันไปไปนอนพัก stamina ตรงนั้น
ก็มันรู้ไงว่าเราเราเราไอ้นี่ไงเราแบบมองมันอยู่อ่ะมันมันหามุมหลบได้พี่
แล้วผมกับเอฟยิงยิงมันไม่ได้ไง
พี่เจมันพังเตียงผมไปพี่
เออมันวิ่งมามันวิ่งมาถอยหลังพี่อ่ะคิดดูพี่นอน
เตียงเองอยู่ไหนก่อน
บนเกาะ
อ๋อ
โอ้แค่นั้นแหละ
เนี่ยดูดิ
ปืน
ไอ้เหี้ยแม่งยิงผมอ่ะคือแม่งรู้มากจัด
มันอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
หาปืนอยู่หาไม่เจอ
มันอยู่ไหนพี่กวง
มันอยู่มุมมุมที่มีระเบิดอ่ะแล้วมันไม่เหยียบระเบิดด้วยเว้ยมุมนั้นน่ะมีระเบิดเว้ย
ใครก็ได้ทักแอดมินเอฟทักแอดมินดิ
เฮ้ยกิลลี่ขาวบนครับไอ้บนกระสอบทรายใคร
ของมัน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 
เอ๊ะเห็นปะ
เอาให้ล่วงพี่
ซ้ายหรือขวา
เตอร์นอนเมื่อกี้ซ้ายซ้าย
เนี่ยมันอยู่มุมเนี้ยเนี่ยมันนั่งอยู่มุมเนี้ยเนี่ยแล้วไม่มีระเบิดอ่ะไม่โดนระเบิดได้ไงวะมุมเนี้ยมีระเบิดอยู่ลูกหนึ่งเฮ้ยใครยิงกูวะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยิง
ไม่ใช่
อยู่
ยิงข้างในเสียงมันทะลุ
มันหลบไปแล้วพี่หลบไปหลังโบสถ์แล้ว
นี่เข้าไม่ได้
ตัวไหน
ไอ้ข้างใน
ตายซีทีคนนี้
สวย
เข้าบ้านยังไงเข้าไม่ได้เลย
ไม่ไง
เยโด
ไป
แล้วจ้า
อ๋อต้องโดดเหยียบมุมซ้ายไอสัตว์เมื่อกี้กูโดดไปตรงๆเลยบอลเลย
ตายอีกกูว่า
ยังยังยัง
อ๋อยังไม่ตาย
ใครวิ่งอยู่ทางท่าเรือปูน
เฮ้ยระวังระเบิดนะ
ท่าเรือปูน
ของเราอยู่ในบ้าน
ใครวิ่งขวาบ้าน
ของเราอยู่ในบ้านหมดแล้ว
ขวาบ้านชุดส้ม
บ้านหมดแล้ว
ขวาบ้านชุดส้ม
ของเราอยู่ในบ้านหมดแล้ว
นอกบ้านมีตัว
นอกบ้านมีตัวชุดส้ม
ชุดส้ม
หลังบ้านละวิ่งไปทางหลังบ้าน
เปล่าแป๊บแป๊บ
ยิงหน่อย
ยิงวะขอ
ผมผมผมยิงหน่อยเออ
ตายป่ะพี่เจ
ไม่ไม่ไม่มันวิ่งพ้นไป
เข้าห้องน้ำแป๊บ
อยู่ซ้ายละอยู่ทางซ้ายทางที่พี่ทางที่พี่ยืนยืนออนอ่ะ
เอ้ยใครใครมี เอ เค ยู บ้างอะ
ข้างล่างพี่หลังหินนะตรงที่พี่ยืนออนอ่ะมัน
ไอ้เหี้ยปืนโอ๊ยปืนไม่มี
ตายซีทีคอนเน่
วะเนี่ยมันได้ปืนมาจากไหนอ่ะ
พี่
อาร์ พี เค อ่ะ
ซีทีคอนเน่
ที่พี่ drop กันไว้ตรงที่พี่ยืนออนตอนแรก
ไม่มีข้างนอกไม่มีกูลืมหมดแล้วตรงนั้นไม่มีแล้ว
แล้วมันเกิดตรงไหนวะเนี่ยซีทีคอนเน่
แป๊บนึงนะกูให้แอดบินดูครับ
เออเนี่ยมันเกิดเร็วมากเลยนะพี่
เตียงมันอยู่นี่แหละ
ยิงทิ้งแม่ง
ทิ้งเอพีไฟกูไว้ไหนเนี่ยโอ้ย
คือตรงเนี้ยตรงเนี้ยผมว่าเอาปืนน่ะยิงกำแพงหมดแล้วคุณอาร์ต
ครับ
มี อาร์ พี พี อาร์ พี เค กระบอกหนึ่งแต่ไม่มีแม็กผมถอดแม็กออก
เออ แปลกอะแปลกมากอะ
ไปยังไงเราก็เหลือกำแพงในอีก
เฮ้ยมีคนชิดผม
ยังไงถ้าเขาเคลมธงไม่ได้
พี่พี่แบงค์เปล่าพี่แบงค์วิ่งผ่านมาเมื่อกี้
ถ้าเขาเคลมธงไม่ได้ก็อยู่ไม่ได้
ปืนไว้ก่อน
โอ้ยผมเลือดตกเป็นโซโลเลยเฮ้ยเอ้ย
เฮียผมโดนคลิกไอ้เฮียแล้ว fame point กูเว้ย
โอเคเห็นละเห็นละเห็นละ
เอ้า ตายสมน้ำหน้ามึง
ต่อเลยต่อเลย
เลยตายอ่ะ
ผมเอาหอกแทงครับ
เฮียพูดสาไกลอ่ะพี่เบี้ยไปเลยว่ะสามข้างเลย
อยู่ไหนอ่ะพี่